โอเค โอเค ผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้ววันนี้ก็กับเกม Minecraft กันนี้กันนี้ผมมันมีชื่อว่า Moulin Rouge นะครับผม นี่ผม Moulin Rouge นะผมเป็นโรงละครกังหันลมผมที่เรารู้จักกันนะผมหรือในชื่อนี้ผมโรงละครกังหันลมสีแดงผมนี้ผม Moulin Rouge เป็นอย่างนี้นะผม นี่ผมเห็นนะครับ นี่ Moulin Rouge นี่เห็นนะครับ นี่ นี่ผมเห็นไหมครับ เออขอขออนุญาตทำคลิปก่อนนะครับ กำลังทำคลิปอยู่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่นี่ผมก็ ก็พอดีผมก็ช่วงนี้ผมก็วันหยุดปิดเทอมพอดีเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็ขออภัยที่ cast เกม late หน่อยนะวันนี้ เพราะว่าพอดีต้องไปส่งน้องเอ่อทำธุระทำงานเนาะพอดี เลยไม่มีเวลามา cast เกมอะเนาะก็ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะที่ cast เกม late หน่อยนะ วันนี้ผมได้ตั้งกำหนดวันใหม่แล้วแหละว่า ก็เหมือนตามกำหนดวันที่ผมได้ทำเอาไว้เนาะว่า เว้นวันเนาะวันนี้ก็วันอังคารพอดีก็ วันจันทร์ก็เว้นวันเนาะแต่จริงๆวันจันทร์ผมเผลอไป cast เกม Minecraft เนาะ แต่แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคลิปนั้นก็ต้องอาจจะต้องลบไปแหละเนาะนี่ผม Moulin Rouge นะผม นี่อยู่ในเมืองเล็กๆนะผมนี่เป็นเมืองนี้นะผมนั่นก็คือ มองมาร์ทนะผมเห็นไหมครับเนี่ยมองมาร์ท Moulin Rouge นะผมหรือหรือหรือสิ่งที่คนที่ฝรั่งอาจจะเคยรู้แล้วแหละหรือไม่ อาจจะเคยดูแบบหนังอย่างนี้ก็มีเนาะหรือเคยไปเที่ยวมาแล้วนะผม ผมก็มันมีจดหมายนึงผมนี้ครับผมจากซาทีนเลเตอร์ครับผมนี่ ถึงคริสเตียน คุณทำให้หัวใจฉันไป Moulin Rouge ถึงคริสเตียนจากซาทีน เกม Moulin Rouge ก็อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยผมเห็นไหมครับนี่ครับผมโรงละคร กังหันลมครับผมนี่ครับผม Moulin Rouge นะครับ นี่ Moulin Rouge ผมโรงละครกังหันลม นี่ครับผม นี่ก็เป็นป้ายผม เอ แอล บี แล้วก็ ดู Moulin Rouge มันสักอย่างหนึ่งอะเนาะ โอเคก็จะเป็นอย่างนี้หน่อยนะนี่ครับผมโรงละครกังหันลมที่เป็นเอ่อ โรงละครนะคาบาเล่เหรอเขาเรียกว่าคาบาเล่ใช่ป่ะ นี่ครับผม Moulin Rouge นะครับผมด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โดยมีเจ้าของโรงละครอยู่นี่นะผมฮาโลซิตเลอร์ครับผมเห็นชื่อไหมครับนี่เห็นชื่อไหมครับเห็นชื่อไหมครับนี่ฮาโลซิตเลอร์เนี่ยฮาโลซิตเลอร์ เราอาจจะเคย เห็นแล้วนะครับผม อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครนะผมใน ภาพยนตร์เรื่องเอ่อ Moulin Rouge นะครับผมก็ ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาทัวร์กว่าด้านในก็จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับ เป็นมีโต๊ะไว้ให้นั่งดูละครเวทีครับผมแต่ก็ผมว่ามันเล็กนิดหน่อยนะแต่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็เป็นเมืองเอ่อเล็กๆผมเป็นเมืองประมาณนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเนี่ยป้ายมันเขียนว่าเนี่ยมองมาร์สนะผม นี่ผมโอ้ยไม่ ไม่ได้จะเปิดจดหมาย นี่ผมมันก็จะเป็นอย่างนี้หน่อยเนาะนี่ครับผม Moulin Rouge นะครับผมแล้วก็ ก็ต้องมีอะไรนะ เอารู้แล้วต้องมีจดต้องมีตั๋วด้วยมีตั๋ว ต้องมีตั๋วด้วยใช่ป่ะ อะไรนะเอาตั๋วสามใบแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเออ นั่นนะ Moulin Rouge Theater Ticket นี่ผมก็มีนี้ไปแล้วเนาะนี่ครับผม นี่ผมตั๋วนะผม Moulin Rouge Theater Ticket นี่นี่ครับผมนี่ นี่ครับผม เราก็มาอยู่ใน map นี้เนาะนี่ครับผม Moulin Rouge นะผม Moulin Rouge นี่ผมด้านในก็จะเป็นมานี้ผมนี่ครับผมมีตั๋วสามใบพอดีเลย นี่ผม Moulin Rouge นะครับผม เป็นประมาณนี้แหละเนาะ ออกมาก็เป็นประมาณนี้เนาะนี่ผม Moulin Rouge นะครับผม เปิดประตูก็มานี่ผม Moulin Rouge นี่ครับผม โรงละครกังหันลมผมที่เราเคยรู้จักกันมานะผมในหนังภาพยนตร์นะผมที่ นิโคลคิดแมนกับ กับอะไรนะกับคนที่เล่นชื่ออะไรนะอีแวนแม็กเกรเกอร์ป่ะเออน่าน่าจะใช่นะ นี่ผมในเรื่องนี้นะครับผม เห็นไหมครับนี่ โรงละคร กังหันลมผมที่เราเออรู้จักกันมานะผมนี่ครับผม นี่ครับ Moulin Rouge นะครับผม นี่นะครับ โรงละครกังหันลม อันนี้ก็เป็นทางออกนอกเมืองเนาะ นี่ผมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ Moulin Rouge นะครับผม ด้านในก็อาจจะดูเล็กๆหน่อยเลยเนาะ เพราะว่าเป็นแบบ นั่นแหละ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนในเมืองไม่มีใครเดินผ่านเลย มีแต่ทุกตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ใน โอเคผมตอนนี้ชาวบ้าน เอ็น พี ซี ทุกคนอยู่กำลังอยู่ใน โรงละครนี้ผม Moulin Rouge นะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ นี่นะครับผม Moulin Rouge แล้วก็มีบัตรด้วยนะผมมีตั๋วเข้าชมละครเวที นะครับผม อากาศร้อน ร้อนมาก เหงื่อแตก <laughs> พัดลมตัวเดียว ข้างๆตัวผมยังเอาไม่อยู่เลย เอาตรงๆนะครับ ผมบอกเลย ยังเอาไม่อยู่ นะ เอาตรงๆ อ้าว จะสว่างเหรอ นี่ผม นี่ Moulin Rouge นะผม ด้านในเป็นประมาณนี้ผมด้านนอกจะเป็นรูปกังหันลมผมเป็นโรงละครนะผม โรงละครกังหันลมนะครับ Moulin Rouge โอเค ตอนนี้ก็อาจจะ cast เกม late ก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีช่วงนี้อ่ะยุ่งทั้งวันเนาะ ตอนนี้เวลาก็ปาไปกว่าจะ cast เกมเสร็จเวลาก็ปาไปสักประมาณนี้แล้วอะ ประมาณเที่ยงหนึ่งนาทีแล้วนะตอนนี้ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมช่วงปิดเทอมเนาะ ก็ไม่เป็นไร นี่ผมก็อยู่ใน map นี้เนาะ นี่ Moulin Rouge นะผม พูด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 ไปเยอะแล้วในนี้ Moulin Rouge ไปกี่รอบแล้วในคลิปนี้ ด้านนอกก็มีซอมบี้อยู่นะครับ ใครใครใครเคยดูแบบหนังหนังมาแล้ว ก็อาจจะเคยดูเนาะ อาจจะคุ้นเคยบ้าง อาจจะเคยเห็นในรูปภาพแบบแวบๆนึง หรืออาจจะหรือคุณผู้ชมที่เคยไปเที่ยว เอ่ออะไรนะ เคยไปเที่ยวฝรั่งเศสนะผมก่อนที่ โควิดมันมันเหมือนกับว่ากำลังจะระบาดก็ อาจจะเคยเห็นไปแล้วเนาะ อาจจะเห็นของจริงไปแล้ว หรือไม่เคยเห็นในหนังหรือในภาพนะผม ก็ขอบอกเลยว่าก็ก็บอกเลยว่าช่วงนี้ก็คุณผู้ชมก็อาจจะเคยเห็นหรือไม่ก็เคยมีหรือไม่อยู่กับญาติกับลุงที่เอ่อต่างประเทศเนาะก็อย่าเพิ่งอยู่นะตอนนี้ก็โรคโควิดมันระบาดอยู่นะผมตอนนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็โอเคผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับนะผมแล้วก็ใครที่จะไปต่างประเทศก็อย่าเพิ่งไปนะผมก็ตอนนี้โรคโควิดมาระบาดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณที่ดูนะครับ